การถือครองที่ดินที่ภูเก็ตยังเป็นปัญหานะคะโดยเฉพาะการออกเอกสารสิทธิ์ให้กับชาวต่างชาติค่ะการลงพื้นที่ของปปท.พบความผิดปกติเรื่องนี้นะคะหลายๆแห่งที่จังหวัดภูเก็ตและถึงแม้จะพบว่ามีการทุจริตก็ยังพบว่ามีการก่อสร้างเดินหน้าโครงการก่อสร้างโครงการอสังหาริมทรัพย์ในหลายๆพื้นที่นะคะปปท.เตรียมที่จะเสนอให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยุติการก่อสร้างโครงการเหล่านั้นค่ะโดยเฉพาะโครงการที่พบว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องกับการออกเอกสารสิทธิ์ติดตามจากรายงานของคุณนริศราคินิมานค่ะ
นี่เป็นภาพเปรียบเทียบโครงการก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งในตำบลกำมะลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตเมื่อ 6 เดือนก่อนกับปัจจุบัน จากภาพโครงการแห่งนี้ดำเนินการไปมากกว่าครึ่ง ถึงแม้ก่อนหน้านี้ปปท.พบหลักฐานการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินมิชอบคือหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือนส3กไม่ตรงกับหนังสือแจ้งการครอบครองที่ดินหรือสค1โดยคาดว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเอื้อประโยชน์ก่อนส่งเรื่องให้จังหวัด ล่าสุดพื้นที่นี้ถูกตรวจสอบขึ้นอีกครั้งจากปปท.โดยพบว่าพื้นที่นี้ไม่สามารถออกใบอนุญาตการก่อสร้างได้เพราะเป็นพื้นที่ที่มีความลาดชันและมีระยะติดชายฝั่งทะเลตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารและประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การตรวจสอบยังพบอีกว่าการออกใบอนุญาตลงนามโดยอดีตนายกอบต.กำมะลาโดยไม่ผ่านการตรวจพื้นที่และการพิจารณาของเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธา และที่สำคัญมีการเปิดหน้าดินสร้างโครงการอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติม
ตอนนี้เราต้องทำหนังสือครับถึงท่านนายก เทศมนตรีใช่ไหมครับแล้วก็ทำถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนะให้ระงับการก่อสร้างและตรวจสอบให้ถูกต้อง นะครับถ้าไม่ดำเนินการเราจะต้องดำเนินการให้แจ้ง ไปที่ปปช.ให้ดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ทั้งสองซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่รักษาผลประโยชน์ของรัฐครับ
นี่เป็นพื้นที่อีกหนึ่งแปลงในตำบลกำมะลาที่ปปท.พบความผิดปกติ ภายในแนวรั้วความยาวเกือบ1 กิโลเมตรมีสภาพเป็นป่าสมบูรณ์และมีความลาดชัน รวมถึงมีป้ายปิดประกาศชัดเจนว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
นี่แหละครับ
อือฮึ
อ๋อปี19
อือฮึปี19
19ดินก็สภาพยังเป็นป่าอยู่ ไม่มีการทำประโยชน์
อืม
ถ้าไม่มีการทำประโยชน์ก็แสดงว่าออกไม่ได้ ไม่เข้าหลักเกณฑ์เนี่ยออกนะ
อือฮึ
ภาพถ่ายทางอากาศปี 2519 ถูกนำมาเปรียบเทียบกับที่ดินแปลงนี้ การแปลภาพถ่ายทางอากาศเบื้องต้นไม่พบการทำประโยชน์อยู่จริง เช่นเดียวกับปัจจุบันที่ยังมีสภาพเป็นป่ารกทึบอย่างที่เห็น เจ้าหน้าที่ปปท.ระบุว่าที่ดินแปลงนี้ไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่จะออกเอกสารสิทธิ์ได้ และระบุว่าเป็นการออกเอกสารสิทธิ์นส3กในระหว่างโฉนดที่ดินซึ่งไม่สามารถออกเอกสารนส3กได้ตามระเบียบกฎหมายห้ามมิให้ออกนส3กในระหว่างโฉนดที่ดินเว้นแต่ได้รับความเห็นชอบจากอธิบดีกรมที่ดิน แม้การตรวจสอบจะพบการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น แต่สิ่งที่ตามมาและเห็นเด่นชัด รวมถึงกลายเป็นปัญหา คือการพัฒนาที่ดินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายให้มีราคาสูงขึ้น และนำไปขายให้กลุ่มทุนต่างชาติ โดยมีคนไทยและเจ้าหน้าที่รัฐของไทยเอื้อประโยชน์ นริศรา คินิมาน ไทย PBS รายงาน